คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีของ Join&Coin เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 สูตรด้วยกันครับ นั่นคือปุ๋ย JC 633 ปุ๋ยทองล้น และปุ๋ยมูลค้างคาว ความแตกต่างอันนี้ผมเคยเล่าในคลิปวิดีโอก่อนๆแล้วนะครับ ปุ๋ย JC 633 เป็นปุ๋ยที่ Join&Coin พัฒนาขึ้นมาในช่วงปี 60 นี่เอง ปุ๋ยทองล้น อันนี้เป็นสินค้าฝากขายเข้ามา มาก่อนปุ๋ย JC 633 ประมาณปีถึง 2 ปีผมจำไม่ได้ ส่วนปุ๋ยมูลค้างคาว 633 ที่เป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นปุ๋ยเริ่มต้นของ Join&Coin เลยครับ เป็นสินค้าฝากขายเหมือนกัน แล้วก็ช่วงในอดีตเนี่ย Join&Coin มีสินค้าปุ๋ยเม็ดเพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียว หลายสิบปีมากครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็เลยคุ้นชินกับปุ๋ยสูตรสีน้ำเงิน มากกว่าสูตรอื่นๆ เพราะเราทำการตลาดมาเป็น 10 ปีแล้วครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ แล้วถามว่าทำไมผมถึงแนะนำตัวนั้นแนะนำตัวนี้แนะนำตัวนู้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ย JC 63 เนี่ยผมแนะนำบ่อยมาก ทำไมไม่แนะนำปุ๋ยมูลค้างคาว 633 ล่ะ มันใช้กันได้ไหม หรือทองล้นน่ะทำไมไม่แนะนำคำถามที่เพื่อนถามว่ามันใช้กันได้ไหม มันใช้กันได้ครับ ปุ๋ย 3 สูตรนี้มีคุณภาพเท่ากันหมดครับ เท่ากันหมดเลย แตกต่างกันที่ option เสริม option เสริมของปุ๋ย JC 63 คือปรับโครงสร้างดินได้ ปรับสภาพดินได้ เพราะมีซิลิก้านาโน มีแคลเซียมในการเคลือบตัวเม็ดปุ๋ย ทองล้น มีกรดฮิวมิกฟูวิกปลดปล่อยธาตุอาหารได้นาน มูลค้างคาว มีอินทรีย์วัตถุคือมูลค้างคาวแบบเข้มข้น ซึ่งความแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้ว่าถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆเคยใช้แต่ปุ๋ยเคมีอยู่อย่างสม่ำเสมอ แล้วอยากจะกลับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ผมแนะนำครับปุ๋ย JC 63 ต้องประเดิมเรื่องก่อนครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าแม้ว่าผมจะไม่ได้ลงไปดูที่สวนของเพื่อน แต่ผมก็เชื่อว่าดินในสวนของเพื่อนเริ่มเป็นกรดครับไม่มากก็น้อย สวนไหนที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอด สวนไหนที่เคยฉีดพ่นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงมาตลอด สวนนั้นเป็นกรดเสมอ มันจะมีความเป็นกรดครับ สารเคมีตกค้างเหล่านี้ส่งเสริมทำให้ดินของเราเป็นกรด เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีให้ได้ผลจำเป็นต้องปรับโครงสร้างดินปรับสภาพเปลี่ยนจากกรดให้เป็นกลางซะก่อน ซึ่ง 3 ตัวนี้ตัวที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหานี้มากที่สุดนั่นคือปุ๋ย JC 633 ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าปุ๋ย JC 633 มีคุณสมบัติพิเศษคือซิลิก้านาโนแคลเซียมในการปรับโครงสร้างดิน ปรับสภาพดิน ปรับค่าความเป็นกรดให้กลายเป็นกลาง ดังนั้นตรงนี้เองครับที่ผมอยากจะแนะนำเสมอเลยครับว่าถ้าเพื่อนๆเคยใช้ปุ๋ยเคมีอยู่เดิม แล้วอยากจะเข้ามาใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ต้องเริ่มต้นด้วยปุ๋ย JC 63 ในการปรับสภาพดิน ปรับโครงสร้างดิน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้ตัวอื่นได้ไหม ได้ อย่างที่ผมบอกแหละครับว่ามันคุณภาพเท่ากันหมดใช้ได้กันหมดเลยครับ แต่ถ้าเกิดถามตัวผมอ่ะผมก็ใช้ปุ๋ย JC 63 นะครับในการประเดิมเรื่องก่อน แล้วก็ลองวัดค่าดินครับ จนกว่าค่าดินของเรามันเริ่มเป็นกลางแล้วค่อยใช้ตัวอื่น ทีนี้มันก็อยู่ที่ต้นไม้ของเพื่อนแหละว่าเพื่อนๆเอาไปใช้กับอะไร ต้นไม้บางประเภท เหมาะกับ JC 63 บางประเภทเหมาะกับทองล้น บางประเภทเหมาะกับมูลค้างคาวคำว่าเหมาะกว่าคือจาก option เสริมเนี่ยจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะใช้ตัวไหนดี แต่คุณภาพเท่ากันหมดครับ เปรียบเสมือนข้าวสารอะข้าวสารยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ คุณภาพเท่ากันหมด แต่ผมชอบกินข้าวร่วน คนนั้นชอบกินข้าวแฉะ คนนั้นชอบกินข้าวพอดีพอดี มันก็ต้องปรับให้เหมาะสม ซึ่งการที่เราจะปรับให้เหมาะสม มันก็ต้องดู option เสริมของปุ๋ยแต่ละตัวคุณสมบัติพิเศษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าเกิดดินของบ้านเพื่อนๆเป็นกรด หรือรู้ว่าสวนของเราใช้ปุ๋ยเคมีเป็นประจำ ฉีดพ่นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง ต้องเริ่มต้นด้วยปุ๋ย JC 63 ในการปรับโครงสร้างดิน และมันจะทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยได้เก่งขึ้น กินปุ๋ยได้สุดยอดมากขึ้น ทีนี้เราเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนเป็นตัวเสริมตัวต่อไปได้หมดเลยครับ มันก็ทำให้เห็นผลลัพธ์ได้ดีมากขึ้น เพราะว่าโครงสร้างดินถูกปรับเรียบร้อยแล้วพื้นฐานเราทำเสร็จแล้ว นี่คือเหตุผลครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าปุ๋ย 3 ตัวนี้มีคุณภาพเท่ากัน เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้ แต่สำหรับตัวผมเอง อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะฮะสำหรับตัวผมเอง ผมจะเริ่มต้นด้วยปุ๋ย JC 63 ครับ ทุกครั้งที่เปลี่ยนฤดูกาลผมจะใช้ปุ๋ย JC 63 ประเดิมเรื่องเพื่อปรับโครงสร้างดิน หลังจากนั้นเพื่อนๆจะใช้ JC 63 ต่อไป จะใช้ทองล้นหรือใช้มูลค้างคาวได้หมดเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร นอกจากนี้นะฮะเรื่องของปุ๋ยน้ำก็เช่นเดียวกัน มันคือความคิดเห็นส่วนตัว ปุ๋ยน้ำของ Join&Coin มีหลายอย่างนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำธาตุอาหาร แล้วก็จะเป็นปุ๋ยน้ำที่เป็นกรดอะมิโน มันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ ซึ่งความแตกต่างในด้านของราคา ในด้านของคุณสมบัติ ในด้านของธาตุอาหาร มันมีคุณภาพเท่ากันหมดครับ ก็เหมือนกับปุ๋ยเม็ดแหละ มันอยู่ที่ว่าต้นไม้ของเพื่อนเหมาะสมกับตัวไหนมากกว่ากัน เพราะแต่ละตัวแต่ละตัวเขาก็จะมีคุณสมบัติพิเศษของเขา ซึ่งมันก็เป็นความเห็นส่วนตัว ถ้าผมเป็นเจ้าของสวนผมจะเลือกใช้ตัวนั้น ผมจะเลือกใช้ตัวนี้แบบนี้เป็นต้นครับ ใครที่อยากจะทราบข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังยิ่งกว่านี้ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ใครที่อยากจะสั่งซื้อสินค้า อยากจะสอบถาม อยากจะซักถามว่าจะเอาไปใช้กับต้นนี้ ถ้าคุณบุรินทร์เป็นเจ้าของสวน คุณบุรินทร์จะใช้ปุ๋ยตัวไหนเป็นพิเศษ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ